เงาฝนบนหน้าต่าง คืนแห่งการไคร่ครวญ ค่ำคืนนี้เงาฝนไหลอ้อยอิ่งบนบานกระจก ทุกหยดฝนเหมือนคำถามที่ไม่เคยเอ่ยออกมา ความเงียบ เสียงลมหายใจ และหัวใจที่ยังคงไคร่ครวญเรื่องราวในความมืดสงัดนี้ ค่ำคืนฝนพรำ หน้าต่างบันทึกเรื่องราวที่หัวใจยังไม่ได้ตอบ เสียงหยดน้ำปลุกให้เรากลับมามองดูข้างใน เงียบ แต่ไม่ว่างเปล่า ถ้าคุณมีค่ำคืนที่เงียบและเต็มไปด้วยคำถาม ฝากหัวใจไว้ใต้รอยฝน แล้วเดินทางไปด้วยกันครับ กับเสี้ยวธรรมชาติ เสียงลมหายใจ และจังหวะชีวิตที่เดินไปอย่างไม่เร่งรีบครับ KIVI LIFE ลมหายใจอิสระ